อ่ามา
ครับ
นัดชิงชนะเลิศ เอฟ เอ คัพ
ค่ะ
อา
นะครับ จริงๆก็ถือว่ามีโจทย์สำคัญสำหรับทั้งสองทีมเลยนะ
อืม ครับ
อืม
คือแมนยูไนเต็ดเนี่ยเป็นรองแชมป์พรีเมียร์ลีกแปดสิบเอ็ด
อืม
แต้มก็จริงแต่ว่า
ครับ
การโดนทีมร่วมเมืองทิ้ง สิบเก้า แต้มแล้วแบบ
อืม
ฟอร์มการเล่นในสนามมันแบบ
ก็ยังเรียกว่าโดยรวมแล้วยังถือว่าไม่น่าประทับใจ
โดนบ่นอะ
อา
เนื้อ
อืม
โดนบ่นตลอดแม้ว่าบางเกมจะชนะก็ตาม
โดนบ่นมัน ใช่
ค่ะ
ใช่ไหมเออ
ที่เขาชนะตั้ง ยี่สิบ กว่านัด ยี่สิบห้านัดหรือไงมัน
อืม ๆ
อืม
แฟนบอลยังไม่พอใจอีกเหรอ
จริง
แบบไม่ตื่นเต้น อะไรอย่างงี้ไง
เออมัน
ๆเออ
อืม
ชนะแบบแฟนไม่ชอบอ่ะนะขณะที่เชลซีเนี่ยยิ่งกว่าอีก
ปัญหาเยอะมาก
หนัก
ปัญหาเยอะจริงๆนะ
ตอนนี้นะครับอืม
ก็มองยังไงถามถามโบ๊ทถามโบ๊ทมองไง
คือคือ คือผมว่ามันเป็นเรื่องของ เรียกว่าการพยายามที่จะกอบกู้ศักดิ์ศรีแล้วล่ะเชลซี
อืม
นะ
ค่ะ
อืมอืม
เกมนัดส่งท้ายพรีเมียร์ลีกที่แพ้นิวคาสเซิลยับเยินนี่ เพราะผมเป็นแฟนเชลซีผมก็รับไม่ได้เหมือนกันนะมันมัน
รับไม่ได้รับไม่ได้
มันหนักหนาจนเกินไป
อ่า
นะครับ ต้อง ต้อง คือก็นี้เป็นโจทย์ของคอนเต้แล้วล่ะว่าเขาจะอำลาทีมอย่างให้มันสวยงาม
อืมเชื่อว่าจะรวมพลังกันกลับมาได้เหรอ
ก็น่าจะอย่างนั้นนะ มันถึง มัน มันถึงเวลา ก็มันคือสิ่งที่ควรจะทำหรือเปล่าใช่ป่ะพี่ใช่ไหม
เออ เออมันสิ่งที่ควรจะทำไงแต่มันอาจจะไม่ทำก็ได้ไง
อืม
<chuckles>
อ่ะจูนจูนมองว่าไงจูนมองว่า
<chuckles>
โอ้หนูเหรอคะ
ไง
จริงๆก็ไม่อยากพูดเลยเราเป็นแฟนลิเวอร์พูลใช่ไหม
อ่าเอ้ยเราต้องวิเคราะห์แบบเป็น
แต่ว่า
เออวิเคราะห์แบบเป็นกลาง
กลาง
แต่ว่าเอาจริงๆคิดว่าแมนยูน่าจะชนะได้มูรินโญ่เขาเคี่ยวนะยิ่งพวกบอล
ได้
เออใช่ใช่ใช่เออ
ถ้วยพวกอะไรอย่างเงี้ย
คือส่วนหนึ่งก็คือแมนยูไนเต็ดเรียกว่ายูไนเต็ดเนี่ยเตรียมตัวไว้สำหรับเกมนี้
ปีแล้วก็สองถ้วยไง
ใช
พักผู้เล่น่แกนหลัก
โดยเฉพาะเลย
ไว้เยอะเลย
อืม
แล้วหนูว่า
คือเรียกว่าเขาเน้นมากนะครับอืม
ฤดูกาลเนี้ยเขาเป็นรองแชมป์ยังไม่ได้อะไรใช่ไหมเขาต้องเอาอ่ะอันเนี้ย
อืม
อืมอืม
อืม
อืม
เพราะปีแล้วเขาก็ได้สองแชมป์นะบอลถ้วย
ค่ะ
ครับ
ใช่ไหม
อ่ะแล้วพี่กุยอะฮะ
พี่ว่าบอลที่เคี่ยวแบบเนี้ยเกมนี้สูสีมากแล้วก็เชลซีไม่เป็นรอง
อืม
เชื่อว่าบอลแบบแบบเนี้ยมาตรฐานแล้วเชลซีเป็นทีมเหมือนของแสลงของแมนยูเหมือนกันนะ
อ่าใช่
ก็จริงก็จริง
ใช่ไหมคือยังมองว่าเกมเนี้ยมันอยู่ที่ถ้านักเตะเชลซีแบบใส่อะเอาอะ
เฮือก เฮือกเฮือกสุดท้ายอ่ะ
เอาอะคือแมนยูหนักนะ
อ่า
ใช่ใช่
พี่มองว่าเขาเอา
อืม
แบบว่าก็ทิ้งไอ้ภาพแบบแย่ๆสองเกมสุดท้ายเนี่ยทิ้งไป
อ่า ก็เป็นไปได้นะครับ
เกมนี้รวมพลังกันใหม่ลุยแล้วก็เอาชูถ้วยแชมป์ให้ได้อะไรเงี้ย
เผลอๆอาจจะยืดเยื้อก็ได้
ก็เป็นไปได้ก็เป็นไป
อืม
เก้าสิบนาทีอาจจะเสมอกัน
ได้ เป็นไปได้
นะครับ อืม
พี่ว่าเชลซีไม่แพ้แล้วก็จะชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเลย
อืม
นะส่วนเก้าสิบนาทีหรือเปล่าเอาชนะในเก้าสิบนาทีเลย สองหนึ่ง
อืม นะฮะ
อ่าประคองสกอร์ให้ด้วย
โบ๊ทอะโบ๊ท
โอ้โห ผมว่า
แมนยู
ผมยังมองว่ายูไนเต็ดดีกว่านิดหนึ่ง
อ่า อ่า
นะครับ อืม อาจจะเบียดได้ใน ในเก้า เก้าสิบนาที
อ่า
นะฮะ
จูนก็แมนแมนยูไนเต็ด
ใช่ค่ะ
อ่านะครับอ่ะก็เป็นทัศนะของเรานะครับขอให้สนุกกับฟุตบอล
ครับ
เอฟ เอ คัพนัดชิงชนะเลิศคู่นี้เป็นบิ๊กแมตช์นะครับเชลซีกับแมนยูไนเต็ดครับ
ครับ